หมดเวลาอ่ะไป
ห้ามบอกนะ ห้ามบอกนะ ห้ามบอกนะ
อ่ะโอเค
คนห้ามบอกนะ ให้วาดให้ดูนะ ห้ามพูดนะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ไปค่ะ อ่ะเริ่มเลยเอาให้เหมือน
หนึ่ง
เอาให้เหมือนนะ
สอง
เอาให้เหมือนนะ
สาม
อยากให้ทุกคนมาเห็น
ทำไมลูกอมยิ้ม
สี่
นับนะเราเนี่ย
ห้า
เฮ้ยเหมือน ได
หก้
ได้ อันนี้ได้
เอาอะไรคิดว่า
ได้ไหม
ภาพที่เราวาดอะน้องมุกใคร
อ่ะ คิดว่าภาพที่เราวาดอ่ะ เป็นอะไร
ถ้าพร้อมแล
เฮ้เฮอะไรอ่ะ
้ว
มีเวลาให้น้องมุกตอบกี่นาที
สองวันก็ได้พี่ตอบอะไรรูปมันยาก
ลองว่า
แชะ
มาก
ไม่ยากไม่ดูยังไงก็ตอบได้
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮนะ
เก็บคนแรกมาเลยเดี๋ยวคนแรกเดี๋ยวคนแรกแอบไป
อาพูดนะ
เฮอะไรอ่ะ
คำตอบคือ
มีมองหน้า
ไม่
มีมองหน้ากันด้วย
วาดแล้ววาดแล้วห้ามไปแล้วคำตอบ
เป็นแบบนั้น
มีมีสองสองความคิดในหัว
คือ
อ่าความคิดแรก
คือเจลโลกับมะเขือเทศ
อ่า
อ่า
มาถูก มาถูก
อ่ะ อันนี้คือสองแล้วเหรอ เจอโล
มาไม่
อีก
มะเขือ
มาถูกแล้ว
อันหนึ่ง
ไอการหนึ่งอัน
ที่เป็นพรี
คือ
หนึ่งอ่า
เซนเตอร์ แต่ไม่ถูกกับภาพเลย
อีกอันหนึ่งคือแค่มุก
อ่าอ่ะอะไรนี่มันเป็นแค่มุกอันไหนแค่อันไหนแค่
เข้ม
อันไหนแค่อันไหนแค่อันไหนแค่ค่ะ
เข้มเดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนเข้มทำไมอันนี้ถึงเป็นเข้มทำไม
คิดอะไรอยู่ตอนเนี้ยคิดอะไรอยู่คิดถึงหรือเปล่า
ทำไมอันนี้ถึงเป็นเข้ม เป็นแท่ง เป็นหัวกลมๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ที่ไทยเป็นเข้ม
คิดถึงแหละ
เพราะว่าทำไมคือไงเป็นหัวกลมๆแล้วก็แท่งยาว
เออ เออเออแล้วการตรงไหนอันนี้เป็นเราเหรอ อันนี้เป็นมุกใช่ไหม
นี่น่าจะใส่กระโปรง
กระโปรงถูกแล้วอันนี้คืออะไร
ๆ
อันนี้คืออะไรขาข้างเดียว
กระโปรงแล้วพัดขึ้นไปนี่เหรอ
มันเป็นคนไงอย่างเงี้ย
อ๋อแต่รีบแต่รีบอ๋อ
รีบมันก็ผ่านอะไรมา
อ่ะ เอางี้คำตอบสุดท้ายคือ ไม่ไลฟ์สิเราพูดเสียงดังเราเราอ่านตรงเนี้ย พูดเสียงดังอ่ะคำตอบสุดท้ายตอบว่า
เดี๋ยวมันต้องเป็นรูปอะไรก่อน
ต้องตอบ
เขียนมาจากคนไหน
ต้องตอบแล้ว
กี่พยางค์ใบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เพราะว่าเพราะว่าเราใช้การวาดเป็นการใบ้แล้ว
อ๋อห้ามพูดใช่
คือหนูอยากตอบว่าเป็นเป็นเจวาโลกับเจลมะเขือเทศอะ
เอานี่ตอบแล้วนะตอบแล้วนะ
แต่ใจจริงๆแล้วอยากตอบ
แต่ใจจริงๆคือหนูก็หรือว่าเข้ม
หนูว่าเข้มกับมุกเอ้ยคิดอะไรอยู่
คู่
แต่คือ
จิ้นแปลว่าคู่จิ้นเหรอ
หรือว่ามันคือลูกอม
อ่า
ลูกอ มมาให้คิดอีกนิดนึงให้คิดอีกนิดนึงว่าอะไรดีห้าวินาทีสุดท้ายไหม
มันคือลูกอม
ติ๊กตอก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 
นับถอยหลังแล้วนะ
อมยิ้ม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
คำตอบสุดท้ายคือ
อมยิ้ม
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 ไม่กล้าเฉลยเลย
และคำตอบที่ถูกต้องคือ
อมยิ้มเป็นคำตอบ อมยิ้มเป็นคำตอบที่
เดี๋ยวเข้มกับมุกอะไรล่ะ อันนี้เข้มเนาะอันนี้มุกนะแล้วมี
ทำไมมันไม่เหมือน
มีลูก
มีรูปแบบด้วย
มีลูก
ก็คือไม้ไม้ไม้ใต้ เฉลยคือแต่คือ
อันนั้นมันไม่ใช่แค่
อ่ะเดี๋ยวดูคนแรก
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูคนแรก เหมือนทุกอย่างยกเว้นต้นฉบับอ่ะคนแรกมาเหมือนคนแรกก่อนเลยนะ เอาคนแรกก่อนเลย
ต้นฉบับไง
อ่า นี่ค่ะไม้แบตของของคนแรก แล้วดูลูกแบตเขา
ตั้งแต่ต้นฉบับแล้ว
ลูกแบตเขาเป็นยังไงก่อน ดูคนแรกก็ไม่ได้แล้วอ่ะ ได้ไหมคะถ้าคนแรก
ไอ้แล้วแล้วคน
ก็ลูกไงก็ลูกเล็กๆไง
เหมือนยังไง
มันเหมือน
เหมือนตะกร้อใส่มะม่วง
โอเค
รูป
อ่ะ
รูปแรกเท่าไหร่เพราะรูปต่อไปแห่
เสียเวลามาก
เสียเวลามาก
เริ่มจากคนนี้แห้งก่อนทำไมก่อน
แค่ทำไมก่อน
สิบวินาทีอะสิบวินาทีเขียนคำว่าแห่ไปแล้วแปดวิเลยเหลือวาดรูปแค่สองวิเลยออกมาเลยเท่านั้น
ใช่ โอเคขอเสียงปรบมือให้ทีมบีด้วยนะคะ.